ในที่นี้ที่กำลังทุกข์ใจกับการรอคอยบ้างคะ ถ้าใครเป็นอยู่คุณต้องดูวิดีโอตัวนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ โดยคนส่วนใหญ่แล้วจะเกิดการรอคอย ไม่ว่าคุณจะรอคอยให้ใครบางคน message หาคุณ ใครบางคนโทรหาคุณ ใครบางคนรอการตอบกับอะไรสักอย่าง ใครบางคนรอคู่แท้ พลังงานของการรอทั้งหมดค่ะ มันจะทำให้พลังงานของคุณลดลงเรื่อยๆ และในงานวิจัยบอกว่าทุกครั้งที่มีการรอคอยนะคะ พลังงานของออร่าของคุณนะคะ หรือกระแสพลังงานของคุณจะตกลงถึง สอง เท่า ซึ่งการรอคอยแปลว่าคุณเอาจิตของตัวเองค่ะ ออกไปอยู่กับอนาคตค่ะ เพราะคุณไม่ได้เกิดความเชื่อมั่นนะคะ ไม่เกิดความเชื่อมั่น ไม่ไม่เกิดการศรัทธา และสิ่งนี้มันคือความกลัวค่ะ กลัวอนาคตไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณรอคอย และยิ่งรอคอยอย่างไม่รู้จุดหมายนี่เป็นอะไรที่ทำให้พลังงานตกมากๆ สิ่งหนึ่งนะคะ มันจะทำให้คุณหลุดออกจากการเป็น creator ก็คือการเป็นผู้สร้างค่ะ การเป็นผู้สร้างคืออะไรคะครูหวาย การเป็นผู้สร้างหรือ creator ก็คือว่าคุณนะคะอยู่กับปัจจุบันขณะเท่านั้นค่ะ ปัจจุบันที่มีความสุข เมื่อไหร่ที่คุณเกิดการรอคอย คุณได้ออกไปจับกับอนาคตที่คุณกลัวค่ะ กลัวผิดหวัง ทั้งหมดทำให้ energy ของคุณตก ออร่าคุณตก เมื่อคุณรู้ให้ทัน คุณจับความคิดให้ทันค่ะ ว่าความคิดนี้มันทำให้พลังงานฉันตก ฉันกลับมาใหม่ ฉันกลับมาเป็นผู้สร้าง คือการกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะ เมื่อไหร่คุณอยู่กับปัจจุบันขณะด้วยความสุขนะคะ ไม่ว่าคุณอาจจะคิดในเรื่องดีๆ ก็คือใส่ความคิดเข้าไปใหม่ค่ะ คิดในเรื่องการทำทาน การช่วยเหลือผู้คน หรือ gratitude ขอบคุณและสำนึกคุณ พลังงานตัวนี้จะทำให้คุณกลับมาอยู่กับปัจจุบันด้วยความสุขจริงๆ ผู้สร้างหรือ creator จึงเกิดขึ้นค่ะ หยุดการรอคอยทั้งหมดนะคะ กลับมาใหม่ด้วยความสุขและกลับมาอยู่กับปัจจุบัน เมื่อนั้นพลังงานคุณยกระดับขึ้น คุณกลายมาเป็นผู้สร้าง คุณสามารถเสกและก็สร้างสรรค์ทุกอย่างได้ใจคุณต้องการค่ะ พลังงานคุณดี พลังงานคุณยกระดับ คุณจึงสามารถดึงดูดสิ่งดีๆ มาได้อย่างใจคุณต้องการ โดยที่คุณไม่ต้องรอคอยสิ่งใดค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ ถ้าใครชอบวิดีโอสาระดีๆแบบนี้กดติดตามไว้นะในช่อง TikTok Facebook YouTube ที่ชื่อว่า Minim Studio พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ